วันนี้ผมจะมาดวลฟอเรนติโน่1-1กับนักแข่ง 5 คน โดยแต่ละคนบอกเลยว่าเล่นฟอเรนตึงๆกันทั้งนั้น ในคลิปนี้จะมีนักแข่งคนไหนบ้าง ก่อนจะไปชมคลิปผมฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ไปลุยกันดีกว่าครับ RichMan Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทางเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ RichMan Shop เท่านั้น คนแรกก็คือเอเลสนะครับแชมป์โลก ROV ในซีซั่นล่าสุดบอกเลยว่าตึงมือผมมากแน่นอน
จริง
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ขอให้โชคเข้าข้าง
เสียเชิงเต้น้ำลายยืดแง
ดูให้จบดีน้องเอ้ย กอดทอนแล้วก็ไก่อาใช่ปะ
บางครั้งการใช้เวลากับ
โอ้ยเฮ้ยไม่นับดีอ่านเม้นอยู่ น้อง
มาดวลกับข้า
<laughs> อ้าว แย่ว่ะ <laughs> เอ๊ะ โอ้
ว้าว เก้าชิดยกจ้วงแทง มาดวลกับข้า
มาดิไก่มาดิไก่มาดิ
มาเริ่มเต้นรำ
คนละรุ่นนะอ่านชื่อด้วยนะ
มาเริ่มเต้นรำ หนึ่ง
ในเว็บเด้ง2 ถึง 70 แหละบอส
ชิบหายแล้วอุ้ยมันปาไม่โดน โอ้โห โอ้โหยังยืนนิ่งเลย
ขอให้โชคเข้าข้าง
อย่าให้ผมเมมแค่นั้นแหละ
ขอให้โชคเข้าข้าง สอง ว้าว สาม สอง มาเริ่มเต้นรำกันเต้นรำกันมาดวลกับข้า สามสอง ว้าว
เฮ้ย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 
เก้าชิดยกจ้วงแทง ว้าว
มาดิ
ขอให้โชคเข้าข้าง
ชนะว่ะ เอ้ยชนะอีเลส โอ้ โห แฝงไม่โดน คนที่2นะครับก็คือก็อตพีพีหนึ่งในคนที่หลายๆคนยอมรับว่าเล่นฟอเรนติโนโหดแถมยังเคยติดฟอเรนติโนเม็ดส้มด้วยนะครับมาดูกันว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่า
สอง ว้าวเริ่มเต้นสามมาดวลกับข้า ว้าว สอง
You have defeated an enemy.
ขอให้โชคเข้าข้าง ห้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง
โอ้ไม่น่าหิวเลย
ทูเช่
ไม่เป็นไรไป reset วิโดนขัด ulti นี่
เก้าชิดยกจ้วง มาเริ่มเต้นรำ
ฟอเรนเมดส้มเล่นไป ฟอเรนเมดส้มเล่นได้แค่นี้เหรอครับ มาดิฟอเรนศูนย์ดอกอะรู้จักปะ
สอง
ฟอเรนจูดฟอเรนจูด
สอง หนึ่งสอง หนึ่ง สอง สามสาม ลุยแล้วนะ สอง สาม สอง
You have defeated an
สาม ห้ามาเริ่มเต้นรำกัน สอง เก้า ลุยแล้วนะ มาเริ่มเต้น ลุยแล้วนะ หนึ่ง มาเริ่มเต้นรำกัน สองลุยแล้วนะ มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
ออกดาบแดงด้วยครับ ไม่ต้องออกแล้วครับ ชนะแล้วครับ ไม่ครับกฎคือ5ตัวครับ ตามที่พิมพ์ไว้ตอนต้นเกมนะ ชนะฟอร์เรนเมส้ม คนที่3นะครับก็คือจักรพรรดิอีกหนึ่งคนที่ได้การยอมรับจากหลายๆทีมว่าเล่นฟอเรนติโนโหดในการแข่งขันเป็นคนที่โดนแบนฟอเรนติโนบ่อยมากๆนะครับมาดูกันว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่า
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
ไอ้ฟอเรนตัวนี้มันไม่ลำเลยอ่ะมันรอของอ่ะ มันลำแล้ว เฮ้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 
ก้าว มาดวลกับข้า
You have been defeated.
คือเช่ สอง ห้า มาเริ่มเต้นรำกัน
You have
ไปก็ดีเหมือนกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยมาเทพวิ่งหาดอก
ขอให้โชคเข้าข้าง สองห้า ว้าว
เจอเตอเตอเตอเราเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน
เก้าชิด
You have been defeated.
เราเคยเป็นแบบเหมือนดังพี่น้องอ่ะ หรือว่าผมกดแรงต่อดีวะ
ขอให้โชคห้า เก้าชิดยกจ้วง
วิฮิวเกิดหนีหวาน
ขอให้โชคเข้าข้างข้า สอง ขอให้โชค
ไม่บอสได้แต่เลือด ไอ้นี่ไม่รู้ความลับเกมเหรอ คือถ้าอยู่ฝั่งสีแดงมันจะได้เลือดทุกรอบนะ
บางครั้งการใช้เวลากับชาว
คนที่ 4 นะครับก็คือการ NC ผู้เล่นในตำแหน่ง jungle ที่โหดมากๆเป็นหนึ่งคนที่เล่นได้ทุกตัวละครในเกม มาดูกันนะครับว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่า เสียงเกมไปไหนวะ
ก้าวทิพยศจ้วงแทง
Beautiful beat.
มาเริ่มเต้นรำกัน
You have defeated an enemy.
ขอให้โชคเข้าข้างท่าน ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อย ขอให้โชคเข้าข้าง ขอให้โชคเข้าข้าง
คนที่ 5 นะครับก็คือเกตซิล่าบอกเลยว่าคนนี้ผมไม่เคย1-1ชนะเลยนะ แต่ว่าวันนี้ผมจะชนะให้ดู
ลุยแล้วนะ อย่าทำให้เสียบรรยากาศ มาเริ่มเต้นรำกันลุยแล้วนะ ลาก่อน สอง
เฮ้ย ดอกอยู่ไหน
สาม สอง สาม ว้าว มาดวลกับข้า
ก็แค่ลูกไก่ในกำมือ เฮ้ยตาย หายแล้วลูกไก่ในกำมือมันเอาอะ แพ้ทุกรอบร้องโนหนึ่ง ดูแล้วกันครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะจิ๊บปั๊มอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มันไหวปะวะ อะไรอ่ะ